สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาลัดเลาะไปข้างหลังบ้านบ้าน
นี่ครับพี่น้องครับผม
แก้เหรอเถ่า
ไป หา พ่อน้องพี่
ไปหาพ่อน้องพี่กันค่ะท่านผู้ชม
พี่น้องที่รอคอยเลขล่างกันอยู่
ค่ะ ไปหาพ่อน้องพี่ เลขล่างว่าหันนี่เข่าเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขล่าง
เลขล่างกอดคอกันมาค่ะท่านผู้ชม
ซึ่งเลขไอ้ เลขเด่นเพิ่นกับเขาเด้
ค่ะ
เขาหก
เอา พ่อน้องพี แข่งกันกับอาจารย์โคราช <laughs> น้ำเชี่ยวเอาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม <laughs> บอคู่หูเพิ่นเนาะเอาพ่อน้องพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว่าจังไดงวดนี่เลขลางปล่อยเลขลางก่อนนั่นบ่
เอาเลขล่างก่อน
เอาเลขลางก่อน
คือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ใส่หมวกเด้อค่ะบ่เห็นหัวเพิ่น
แซ่บแซ่บ
เออ
เสื่อมมื้อใดมื้อนี้
เยี่ยม
แซ่บค่ะ ใส่กันนะเท่าเลขเพิ่นว่าหั่นนี่
เรียกเพิ่นตินี่เด้ครับ
เออ นี่เลขว่าหั่นนี่ค่ะท่านผู้ชม
นี่
โอ้กันสองหนึ่งตรงๆเลยเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นกอดกันเนาะ
ครับ
อันนี้ปีใหม่แล้วสิจดใหม่บัดนี้ เดินดีเด้อแต่เพิ่นให้
เด่นบนล่าง ครับ
เอาไปเทียบพอ พอชลบุรี
ครับ
ค่ะพอชลบุรีค่ะท่านผู้ชม เลขล่างเลขบนเพิ่นเนาะเท่านี้
นี่
ใช่ละหึ
เลขบนเพิ่น
ปีนพร้อมไปสิได้เนาะ
โอ้ยแปดสามหาหกบ่เจอ
แปดไป
นี่เนาะอันนี้เนาะ
แปดไปหลักร้อย
แต่ว่านี่เด้หกแม่ นี่แม่
เอาเลขเด่นบนล่างมาใส่
นี่หกแม่
หกกี่เพีย
หกอยู่พี่ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
เลขเด่นไปขึ้นบนเนาะงวดเนาะหั่นเนาะ
อืม เอาบัดมาเบิ่งงวดใหม่
ให้ล่างก่อนเนาะ
ให้ล่างก่อน
อ่าเดี๋ยวครับผม
ค่ะ
ถามสัมผัสเพิ่นเลย
เดี๋ยวอาจารย์โคราชตามมาเด้อค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็ เลข
ผู้ใหญ่ใจดี
หลักสิบจังได้ขึ้นไปหลักร้อยเนาะ
โอ้ตัว
แต่ว่าหางอยู่บนเด้
วิ่งได้เนาะ
ครับวิ่งได้
ค่ะ เอาไปเบิ่งพ่อน้องพี่เท่าวันนี้ เขียนนี่เลย
ครับ
เขียนนี่เลย
สดๆเลย
สดๆเลยค่ะท่านผู้ชมวันนี้ เลขล่างเด้อค่ะ งวดนี้มั่นใจบ่เลขออกวัน วันที่สอง
อ่า งวดนี้เพราะมันเป็นมันเป็นปีหน้าเนาะ
อืม เบิ่งก่อนก็ได้เนาะ
งวดนี้ก็เบิ่งก่อนก็ได้ค่าค่าสูตรมันอยู่ในภายในปีนี้
อืม
มันมันเป็นปีใหม่ถ้ามันหลุดคือต้องเปลี่ยนสูตร
ครับ
อืม
แต่ค่ามันเดินดีก็คือเราก็ต้องต่อเลย
มาบาดนี้
งวดนี้เด่นตัวไหนเนาะ
เด่นล่างสองกับหก
สองกับหกค่ะท่านผู้ชม
สองกับหก
ว่าหันเพิ่นสองกับหนึ่งกอดกันมา
ครับ
สองตัวสองห้า
สองห้า
สองหก
สองหก
สองเจ็ด
สองเจ็ด
พ่อหลวงพี่ให้จักตัว
สี่คู่ครับ
สี่คู่
สองเจ็ด
สองแปด
สองแปด
ครับ เลขเด่นบนล่างครับมัน
เด่นบนล่าง
ว่าหันสี่ห้าหก
ครับวันนี้ห้าหกเจ็ดบัน
ห้าหกเจ็ด
ห้า หก เจ็ด
เจ็ด มักตัวไหนสี่ตัวนี่สี่คู่นี่
ที่คู่ทำถามมันมาคือกันข้างบนก่อนก็สิมาสองหก ถ้าใส่กันลงมา
อ๋อกอดข้อกันมา
นี่แหละครับประมาณนี้สองหก
อื ม
สองหานี่ติ
สองห้าสองหกนี่แหละ
สองห้าสองหก
เพราะ
กอดข้อกัน
เลขเด่นงวดนี้ผมย่านมันลงล่างอย่างดอก
โอ้เลขเด่นนั่นห้าหกเจ็ดนี่
แม่น แม่นย่านมันลงล่าง
อย่าอย่าถิ่มหาหกเจ็ดเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ลงล่างก็คือ
ย่านแม่น
มาตัวนี้ติ
หาตัวชนเนาะ
ครับหาตัวส้นมาใส่
หาตัวชนมาใส่ค่ะ
ก็ แต่ตัวนี้ตัวตัวเลขหกนี่มันไปติดเลขทั้งเครื่องนี่บัด
อืม ค่ะ เดี๋ยวบนสิไปตามอีกเทื่อหนึ่ง ค่ะ
เห็นไหม
นี่แม่เลขเด่นเพิ่น
สี่ห้าหกนี่
อืม
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมหันไปบน
ปาดพ่อน้องพีเข้าประมาณสี่ห้างวดแล้วดิ นี่ คือจังงวดนั่นเพิ่นอันที่เพิ่นมาลงให้แต่ตัวเดียวเนาะ
เลขเด่น ครับ
ล่างดิ
แม่น
เดินดีค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวปีหน้าเฮ็ดสถิติเนาะ
ค่ะ
นี่เริ่มนี่แหละไป เขานี่ครับ
เริ่มปีนี้ล่ะค่ะ
ครับ เริ่มต้นสถิติ
ซ่อมซ่อมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ งวดแรกเนาะ
ครับ
งวดแรกของปี
งวดแรกของปี
ค่ะ
แต่สูตรมันเปลี่ยนแปลง
งวดแรกของปีซ่อมเบิ่งก่อน เพิ่นให้เด่นล่างสองกับหกค่ะ ตัวประกบก็คือสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด เน้นสองคู่สองห้าสองหก เลขติดบนล่าง ห้าหกเจ็ดค่ะ ห้าหกเจ็ด สองสิเดินอีกบ่
ถ้าตามสูตรเก่านั่นน่ะ
สอง เออถ้าตามสูตรเก่าก่อนเนาะ
สองมา ครับตามสูตรเก่าก่อน
เพราะว่ามันถ้าได้หลุดแหม
ครับ
เขาก็ต้องเอาก่อนถ้ามันหลุด
อืม
ถ้ามันหลุดเขาก็ว่ากันไหม
แม่น
มาจริงๆนี่สองตัวนี่ตัวใดนี่นี่มีตัวเน้นบ่
ตัวนี้นี่ครับขีปากกาแดงนี่นะครับ
บ่นั่นนี่ไหม
เด่น
โอ้เด่นเด่นสองครับเด่นสอง
เพิ่นมักสอง
ครับเด่นสองรองหกนี่แหละ
ว่าหันนี่เพิ่นได้เน้นบ่เฒ่า
เด่นสองครับ
โอ้โห
นี่นี่เน้นสองตัวเก่าตัวนี้
ครับสองตัวเก่า
เออ
เน้นสองตัวเก่า
สองตัวเก่าคือจังตอนนั้นเนาะเฒ่า หกหนึ่งเนาะน่ะแสงเนาะ
ครับ
เราก็มาเบิ่งดูมาสองหนึ่งอีกกันแหม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งล่างกันแหม
หนึ่งล่างอีก
บัดนี้สองก็สิสองล่างอีกเด้
จัก
ลองเบิ่งเนาะ
ว่าไปตามสูตร
ค่ะ
กลับน้ำได้นี่หกสองก็ได้ด้วยนี่สองหกหกสอง
อืม
กลับน้ำ
แม่น
นี่ต่อไปก็สิ อาจารย์โคราช นี่ค่ะท่านผู้ชม
เลขหลักสิบ
นี่
ฮอดบ้านไปบ่อาจารย์โคราชนี่
อันนี้ เดี๋ยวน้ำเสียจะไปตามบนพ่อน้องพี่อีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ
ค่ะ เขาเขาเลขวิ่ง เขาตัวประกบอยู่ ตัวประกบบ่มีหก
เป็นเลขตัวน้อยเนาะ
อืม
หกแปดสามไม่ละบาท
หกแปดสาม
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ใช่ละ นี่ก็จะเจ็ดสองหกเนี่ยบาท
เก็ดสองปี
หรือว่า
ปีหก หกกัน เก็ดบ่ออกเลย
โอ้ออกเลยเนาะ
อืม
มันจะออกปีนี้แหละ ฮอดคิวแล้วเด้
หอดคิวแล้ว
ฮอดคิวแล้วเจ็ดสอง
เอาลุกขึ้นแม่เฒ่า
เพราะว่านี่ก็
อืม
เดี๋ยวก็จิใกล้วันเกิดน้ำเสียนี่นี่นี่สองเจ็ดนี่สมัครมาช่วงกุมภามกรานี่
เนาะ
แม่น
สองเจ็ด
ครับ
สี่สิบเอ็ด
จักเป็นจั่งใดบ่งวดนี่เลข เลขบ่ค่อยสูงแหม เฮ็ดเลขเฮ็ดเลขบ่สูงเดะ
มั่นใจบ่งวดเนี่ย
ถ้ามันเดินก็มั่นใจสอง
<laughs> แต่มันเดิน
ต้องซ่อมก่อนนะ
ถ้ามันเดิน
งวดแรกของปี
เพราะว่า งวดว่าหันเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจค่ะ เข้าอีหลีแหม่
ครับ
ก็สิว่าจั่งซั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นจะแตกบนรางพี่น้องโอ้เสียดายเนาะแปดสามมันคูโตดไป
ค่ะ
แปดไปอยู่หลักร้อยเนาะ
ครับ
น่าคิดว่าหกสามแปดเหมือนกัน
แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
หกแปดสามนี่เนาะ
หกสามแปดค่ะ
หกแปดสามนี่เนาะ
แม่น น่าคิดว่า
ต้นแล้วหกสามแปด
ซื้อสองตัวอยู่
อืม
ถึงแล้วนี่ แปดสาม
หันมา ฝันไป โอ้ยแม่น้องพี่ ฝันไป
ฝันว่าได้จับปลามื้อวานมื้อคืนวาน
เอาคือบ่เข้ากันกับผัวบัดนี้ บ่บ่มีเจ็ดอยู่สองเจ็ด
สองเจ็ด
ปลาหยัง
ปลานิล
ปลานิ่น
ปลาไม่เจ็ดแต่เจ็ดเนี่ย
ปลานิลตัวใหญ่
จักตัว
อุ้ยหลายเดะเต็มสาอยู่แหม
โอ
มีแต่ตัวใหญ่ให้ญ่
เขาเขาผัวอยู่เจ็ดเท่าปลามันมีเจ็ดปลานิ่น
เฮ็ดหยังหรอ <laughs>
ฝันคือน้ำเสียเลยเนาะเฒ่า
อืม
แต่ต่องวดพู้นน่ะปลานิ่นกับกบแหม
อืม
เต็มของเลยอันนั้นเต็มของ
เอาเต็มของเลย อืม
อันนี้มีแต่ฝันว่าได้จับมันอยู่ในสา
อืม
แต่ว่าปลานิลตัวใหญ่ดี
มัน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 ลำลำเรื่อยเด้อครับเด้อปีใหม่แล้ว
เนาะ
ครับปีใหม่แล้ว
ร่ำๆรวยๆ
ลำลำเรื่อยกลับบ้านเดินทางปลอดภัยทุกผู้ทุกคน
เนาะ
ครับ
ฝากถึงอาจารย์โคราชนำแหน่
แม่นอาจารย์โคราชได้สามตัวแล้วก็มาเลี้ยงได้ไหม
โอ้
ตัวแล้ว
ครับ
ผมบอกสองหนึ่งผมยังบ่ซื้อติ <laughs>
โอ้ย
ผมไปซื้อตัวใหม่
ตัวไปซื้อต้นไม้พุ่น
เบิ่งอาจารย์แต่ละท่านค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ตามนำอาจารย์อื่นคือกันเด้ แล่นนำ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขพ่อน้องพี่เนาะ
เรียนน้ำเหล็กผู้อื่น
ครับ
ค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เบิ่งเบิ่ง นี่เด้บักฮุ่งไหมเฒ่า
บ่ฮุงบ่คือหมู่ คือหมู่เขียวหน่วย้
โอ
นี่เหลือง
ค่ะท่านผู้ชม บักฮุ่ง
ใหญ่บอกให้วิดเอาอยู่
เอาแม่